แปด แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับยังอยู่สวนบุญบันดาลครับมื้อนี้ สิบสองนาฬิกา ยี่สิบแปดนาที กับออกมาตั้งแต่ช่วง แปดนาฬิกาครับยังอยู่สวนบุญบันดาลอยู่ กับพอมีเวลามื้อนี้ออกมาสวน กับมาเบิ่ง สิ่งของที่ปลูกไว้ ครับตัวนี้เป็นต้นพะยอมครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นปี ครับตัวนี้บ่พ้นกระรอก กับมะละกอสุกมีแต่ รอยฟันแทะของกระรอก กับกระรอกกระแตหลายครับช่วงนี้เพราะว่าต้นไม้ เริ่มใหญ่เริ่มโตครับ ตัวนี้ก็กล้วยมะละกอครับ ใหญ่เริ่ม มีโอกาสมาตัดหญ้า กับต้นนี้เป็นต้นยางกับยางนา กับประมาณปลูกไม้ กับต้นอะคาเซีย กับ ต้นกล้วยน้ำว้าแซม ครับมาเดี๋ยวมาทำความสะอาดแปลง นั่นว่าแปลงใหม่ครับ คือต้นอะคาเซีย สลับ ยางนาครับ ปลูกสามมิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อกาพันมาประมาณจักฟุตหนึ่ง ครับ ตอนนี้ผ่านมาห้าเดือน ครับเดือน ตุลาครับ ประมาณ ครับประมาณจะเม็ดยี่สิบแล้วครับ อะคาเซียเป็นไม้โตไวครับ อายุใส่งานเจ็ดปีก็ใส่ได้ ครับ บรรยากาศหน้าเข้า ยังอยู่สวนบุญบันดาลครับมื้อนี้ ครับมา ในส่วนของแปลงปลูกไม้ ครับแถวนี้ได้ ยางนาครับ แถวกลางได้อาคาเซียหรือต้นกระถินเทพาครับเป็นไม้ไว้ไว้ ครับแถวขอบสุดเป็นกล้วย หลายสายพันธุ์ อายุ ทยอยปลูกก็ประมาณจักสี่เดือนห้าเดือนครับ ส่วนต้นพวกนี้ ครับใหญ่แล้ว ครับปลูกมาสี่ปีแล้วพะยุงพวกนี้ พะยุง มะพร้าวน้ำหอม กับมะละกอ ครับสุกแล้ว ครับทยอยสุกทยอย หากเนาข้นเนาครับพายุเขา ครับภายในสวน ลมลื่นอยู่ครับอยู่ห้อมได้ ครับเป็นมะพร้าวน้ำหอม ครับเป็นกล้วย ครับ เป็นรุ่นสอง ครับ ตัวนี้มะพร้าว สามสี่จันที่แหลกบ่ติดครับมาติดจันที่ห้าที่หก ครับจันนี่ติดหน่วยหนึ่ง ครับ จันนี่ติดไปแล้ว สี่หน่วยครับ ครับก็ถือว่าปลูก ไปติดจันสี่จันห้าครับ ครับมะละกอ ครับมาเบิ่งห้อยแถะของ กระรอกกระแตครับ หน่วยนี้เป็นหน่วยสุก กับ เจ้าของเพิ่นมาเห็นก่อนครับรอยฟัน ครับรู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์ครับมีกระรอกกระแตแลน น้ำต้นไม้ ครับตัวนี้ต้นหอมทอง กับปลูกไว้ ประมาณสองเดือนแล้วล่ะนี่ ครับสับปะรดกับแก้มไว้ ครับออกมามีแต่ของกินครับมะละกอ มะละกอกล้วย ครับเป็นเครือที่สอง ครับตัวนี้ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ลงมากับ ต้นหนึ่ง ครับตัวนี้เป็นปลูกแซมปลูกที่ครับผมปลูกที่ในสวน เป็นระบบที่ตัวใด ไว้โตขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาจึงตัดแต่งครับ จึงตัดจึงแต่งออก ครับ เป็นไม้ปลูกไม้ แปลงนี้ครับ กับกล้วยก็เป็นกล้วย รุ่นที่สองครับเครือที่สอง หลังจากเครือแม่ได้ตัด ไปกินแล้ววังสองเดือนครับตัวนี้ออกมาเสริม ครับก็พอถือว่าสมบูรณ์ครับเป็นกล้วยพันเตี้ย ครับกล้วยประเทศพันเตี้ย ครับรู้สึกว่ามะละกอหรือบักฮุง จะดกครับปีนี้ ครับตัวนี้ก็น้อยๆก็ดกขึ้น ครับเครือนี้ก็บ่หลายหวีแต่ว่าก็ถือว่า ผมตัด ครับ ตัดนอครับตัดนอตัวนี้สองเทื่อ กับต้นออกมาซำนี้ รู้สึกว่าเครือบ่ หวีบ่หลายครับได้ห้าหวี ตัวนี้กำลังสิออกปี ครับตัวนี้เป็นมันบุรี กับปีกายก็ได้กินหน่วยแล้วมาปลูกปีเดียว เป็นมันบุรีภาพรวมสวน ครับ ทางเข้าสวน ด้านปลายหน้า ครับตัวนี้ออกไปถนนใหญ่ไปบันยี่ตอม ครับตัวนี้ ไปทะลุออกคำเนียมครับหมู่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นสวน บุญบันดาล ครับ นี่เป็นสวนบุญบันดาล เป็นแปลงไม้ ปลูกกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงครับ ครับตรงนี้เป็นทางเขาลัก เพราะว่าช่วงฝนพายุเขาหันครับ รถฟรีรถติด ครับ บรรยากาศช่วงเที่ยง ของวันที่ แปดครับหลังจากออกพรรษามามือหนึ่ง ครับถือว่ามะละกอ ออกลูกดีครับปีนี้เต็มกล้วยก็ทยอยออก ครับเริ่มจะได้ผลผลิตแล้วครับ เริ่มจะได้กินผลผลิต ครับมาสวนไม่เมื่อยมื้อนี้อาหารเที่ยงมนมีก็จะกินบักฮุงสุครับประทังไปก่อน ครับ ดกหลายจนหักจนขาดครับต้นนี้ก็เลื่อยขาดลงช่วงฤทธิ์ ไอ้พายุมา ครับขาดลำต้นเลยเดี๋ยวนอเขาแหนงเขาก็จะแตกขึ้นอีก ครับต้นนี้เป็นรู้สึกว่าที่เห็นว่าผมปลูกกล้วยไว้ครับแซมไว้ เดี๋ยวอายุมันก็จะออกปีออกเครือมา ครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นตัวผู้ ครับตัดปลายออก หักเคลื่อนตัวนี้ครับโคนลงมา เป็นมะละกอตัวผู้แต่ว่าก็เป็น มีผลผลิตให้ได้กินอยู่ ครับ ครับต้นนี้ก็เป็นต้นล่ม ครับต้นนี้ดก ครับเป็นเพศเมียตัวนี้ ครับตัวนี้ดกลม นอนอยู่นี่ครับปล่อยมันอยู่ในสภาพนี้ ครับส่วนโซน B ครับตัวนี้เป็นโซน A ครับ เป็นโซน A เป็นหน้าด้านที่เขาจากถนนด้านทิศตะวันตกครับ ส่วนตัวนี้เป็นโซน B ครับตัวนี้จะมีต้นสักทอง สูงแล้วครับ สูงขึ้นไปหกเมตรเจ็ดเมตรแล้วปลูกสามปี ครับตัวนี้ก็จะไป ลงไปที่พักครับเถียงพูนเห็นไกลๆพูน ครับยังบนได้ตัดหญ้าครับทำความสะอาด ปลูกไม้ยืนต้นเต็มครับต้นย่าง ครับ แต่ว่าแนวตัวนี้เป็นแนวเก่าครับ แนวตัวนี้เป็นแนวเก่าก็คือ ต้นหน้าทองคำครับเป็นต้น กระดาษดับเบิลเอ ครับ สองปีสามปีขายเท่านึงครับตัวนี้ เป็นออมสิน ครับ แดดจ้าครับมื้อนี้รู้สึกว่าแดดจ้า แต่ว่าใบเขาก็สังเคราะห์แสงได้ดี ครับเขียว ครับ ตัวนี้เป็นด้านในแล้ว ครับเป็นแปลงใหม่ อาคาเซีย กับยางนาครับ ปลูกกล้วยเป็นไม้พี่เลี้ยงครับ กำลังจะเริ่มเติบโตอายุกล้วยก็ประมาณยัก ถ้าย่อยปลูกครับสองเดือนสามเดือนสี่เดือน ครับก็ประมาณนี้ส่วนอาคาเซีย สี่เดือนครับ ย่างที่เดือนที่เอาลงดินไปแล้ว กับออกมาสวนมะนาวมื้อนี้ กับ สองสามมือออกมาเทื่อหนึ่ง กับอยู่ในโซนของ ไม้ ที่ปลูกไว้แต่สามปีสี่ปีครับ ตอนนี้นั่งในโฮมครับแดดจ้า กับปักผ่อนกับล่องทองไปด้วย ที่มันเหลือจาก กระแต ครับ เบิดเป็นเออครับเบิดเป็นหน่วยหนึ่งแล้ว ตัวนี้เป็นส่วนของฟันแทะบอกิน ครับ ที่สุขาต้นอีกหน่วยหนึ่งครับ ตัวนี้ออกหวานหวาน หวานบ่จัดครับ สองอย่างนี่หวานบ่จัดครับสำหรับ ท่านที่บ่เป็นเบาหวานกินได้ ครับ นี่ครับลองท้องปลูกไว้ก็ได้กินแล้ว ครับออกมาทงบ่กังวลครับ กับ มันนี้ทำความสะอาดแปลง กับกรอบๆกับเติมมันหวานญี่ปุ่นไว้ อย่างละนิดละหน่อยครับ ครับเอาไว้กินยามพุละเกี่ยวเขา ครับ ตัวนี้ที่จัดโซนครับอนาคตน่าจะเป็น แปลงผักสวนครัว ครับให้ลมหนาววีมาก่อน กับปลูกผักทุกอย่างไป กินครับออกมานาก็มีแนวกินกับบอกเขาบ้านก็ มาสวนมันมีค่าใช้จ่ายครับลองทองไป ครับ ครับก็ถือว่าได้ตัวนี้ลองทองไป ครับอิ่มคือกันครับ บ่หวานหนักบ่หวานหลาย ครับกินได้ ครับรอจะได้กินอีกหน่อยนึงครับ เฮิมเฮิมแล้วค่อนข้างสิ เฮิมครับกล้วยบ่งามบ่สวยแต่ว่าก็หน่วยตึงหน่วยเต็มดี เพราะว่าเป็นต้นแรกครับต้นนี้ ครับปลอดสาร แต่ว่า ครับหนอต้นที่สองกำลังอันนี้ ต้นนั้นผมตัดหนอไว้เทื่อนึงแล้วครับ ครับหนอที่แซมอีกสิบ่ ขุดครับผมตัด ครับ ตัดหนึ่งตัดสองครับ อย่างที่ เห็นครับ ต้นกล้วยทุกต้นผม ตัดหนอเบิดครับจงเอาปลูก ครับคือต้นนี้ผมก็มาตัด ครับต้นนี้ก็ตัดตัดทุกต้นครับที่ลองเบิ่งเป็นกรณีศึกษา กับแสดงว่าตัดแล้ว กับเจริญเติบโตได้ดีถอดยอดมา เดี๋ยวมึงลักษณะแข็งแรงครับ ครับหลังจากผ่านมาแล้วสองเดือนสามเดือนครับ เป็นนอตัดไปครับ ครับไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ ครับเป็นตัดลำต้นครับลำต้นที่เกิดขึ้นมาใหม่ ครับงาม ครับ ต่างจากกับพวกนั้นบ่ได้ตัดครับตัวนี้บ่ได้ตัดปลูกเต็มนอเลย นอกับ ในห่วงเป็นใบดาบ ครับ ซึ่งว่าผมตัดเบิดทุกต้นครับ ขึ้นมาประมาณฟุตหนึ่งผมตัดเลยผมลองเบิ่งเป็นกรณีศึกษา ครับเป็นกรณีศึกษาครับก็ได้ ครับหลังจากที่ ครับ ต้นนี้ก็ตัดตัดแทบทุกต้นครับตัดทุกต้น ครับแรกๆก็ใจหาย ครับมันมองงามมันที่ตาย ครับเอาไปเอามาก็ ครับแตกยอดทุกต้นต้นบุญมุงก็ตัด ครับต้นนี้เจริญเติบโตได้ดี ครับ ก็เลยเป็นการ ก็เลยเป็นการ เคยมือครับเอิ้นว่าเคยมือ นอได้ที่โพนอได้เก็บไว้ตัดครับ ครับ ต้นนี้ก็ตัดแล้วครับ ต้นนี้ตัด ให้เป็น กอให้เป็นต้นที่สอง พอต้นแม่ต้นแรกเอาเครือไปกินแล้ว กับทุกนอทุกต้นผมตัดครับ ต้นนี้ก็ตัด บ่คิดว่ามันจะเกิดครับขึ้นมาคืบหนึ่งผมตัดเลย ครับบ่แม่นคืบหนึ่งศอกหนึ่งครับขออภัยศอกหนึ่ง ศอกหนึ่งต้นนี้ขึ้นมา ผมตัดลงไป ห่างปลูกห่างผืนประมาณ ประมาณสิบเซนครับว่าแม่นสิตาย ครับ กลับมาได้อีก ครับเป็นต้นนี้เป็นต้นที่สองครับ ตัวนี้ น่าจะตัดครับเพราะว่าต้นนี้จะออกปีแล้ว กับปีจะแท่งแล้วตัวนี้แต่ว่าต้นนั้นออกเครือแล้ว เกิดก่อน กับนอพวกนี้ ครับจะเป็นนอที่ตัดออก ครับบ่จะขุดหากกับ บ่จะขุดเงา ย่านเป็นแผล ในการเจริญเติบโตเป็นเครือ กับจะเป็นวิธีตัด ครับรู้สึกว่าผมตัดเบิดครับต้นนี้ผมก็ตัดสองเทือครับต้นที่ออกเครือมาแล้ว ครับต้นนี้ผมตัดสองเทือออกเครือ แปดเก้าวิแต่ว่าก็บ่ถึงว่าสมบูรณ์เปี้ย เป็นออร์แกนิกครับเป็นธรรมชาติใส่แต่ฝุ่น ครับเป็นออร์แกนิกใส่ฝุ่น ครับก็ได้ออกก็บ่ถึงว่า ซีเรียสครับกับอาหารการกิน กับพืชผักแต่ว่าก็มาเบิ่ง ความเจริญเติบโตครับ คนกินแน่ให้แมงบ่งกินแน่ครับ บ่เป็นหยัง ครับปลอดภัยไปก่อน ตัวนี้ก็ฮอลแลนด์ปล่อยตามธรรมชาติ แต่แมลงหลายๆก็เพียงแต่ว่าใส่ น้ำส้มควันไม้ครับมาลาด ครับก็ได้ความอนุเคราะห์จาก ท่านสุวรรณครับเพิ่นมีเตาถ่าน เพิ่นให้น้ำส้มควันไม้มา ครับอยากให้เห็นว่าต้นน้อยๆจังซี่ ขึ้นมาศอกหนึ่งยังเป็นใบดาบผมก็ตัดครับ ก็สิลองเป็นกรณีศึกษาครับตัวนี้ ก็บ่แม่นว่าพลาดหรอกครับตัวนี้มันน้อยแห้งตัดเบิ่ง เกิดครับแตกออกมาอีกเป็นกรณีศึกษาต้นนั้นตัดครับ ต้นนี้ต้นขึ้นมางามนี้ ต้นนี้ก็ตัดครับยังเห็นรอยอยู่ ครับยังเห็นรอยตัดอยู่ ครับอยู่ในห่วงนี่นี่รอยตัดเพิ่น ครับ ตัดยอดปลูกเลยครับ ทุกต้นต้นนี้เป็นกรณีศึกษาครับแปลงแถวแปลงนี้แถวนี้ ครับต้นนี้ก็แม่น ครับนี่แปลงยางนา ครับ กลับมานั่งห่มคือเก่า ครับหลังจากออกไปแล้วแดด ครับแดดกำลังจ้าครับ ลมบ่มีครับมื้อนี้ แดดกำลังจ้าอยู่สวนบุญบันดาล สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับ เขียว จะอุ้มลืมอย่างเดียวคือเปนอนครับมื้อนี้บ่ได้เอามา คือว่าใส่เวลา สิใส่เวลาอยู่กับสวนครับ เรื่องความหิว ก็นี่แหละครับผลไม้ในสวน ครับบักฮงแน่บักเขียบแน่บ่ในย่างมือมาเขียบครับ ตัวมันหลงเหลืออยู่ก็มี ครับหน่วยสุกหลังจาก กระแต บ่กิน ครับได้อาศัยห่มแล้วครับปลูกไว้สามสี่ปี ครับได้อาศัยลมเงาแล้วต้นพะยุง กับเสริมยางนาครับต้นนี้ก็ขึ้นได้ดีอยู่ในห่ม ครับยามหน้าต้นนี้ ครับ ก็ปลูกพร้อมพวกนี้ละครับปลูกพร้อมพวกนี้ ครับต้นนั้น รู้สึกว่า ขึ้นได้ดี ครับ ขึ้นได้ดี